สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันเหมือนเดิมนะครับ มากมายครับสำหรับวันเสาร์ ก็ หยิบยกมา 5 คู่เหมือนเดิมครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวเซียนบอลไว้พิจารณาครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่ เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ทีเด็ดระดับ 90% 100% ต้อง แอดไลน์มานะครับ แอดไลน์มาที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ 100 บาทครับ เข้ามาทดลองใช้บริการกันได้ครับ ก็หยิบยกมา 5 คู่นะครับสำหรับวันนี้ เมื่อคืนก็ในกลุ่มไลน์ก็เข้านะครับ ทีเด็ดบอลเต็งก็ให้เซาท์แฮมป์ตัน ก็กินเต็มเกินไปนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันในกลุ่มไลน์ครับ ใครอยากได้ทีเด็ดแบบนี้ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ 100 บาทครับ ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างสิงห์บลูนะครับ เชลซีน้ำเงินครามครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เชฟยูไนเต็ดครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตี 3นะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 2 ครั้งนะครับ ก็ เสมอกัน 1 ครั้งนะครับ ส่วนเชฟฟิลด์ก็มีชนะ 1 ครั้งนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งเชลซีนะครับ ก็มีชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดก็เอาชนะแรนไป 3-0 ครับ ผลงานดีนะครับ ช่วงหลังนี้เชลซีก็ทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับ จะเก็บชัยชนะได้ตลอดครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดทางฝั่งทีมเยือนนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีเสมอ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดนี้ก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 ครับ ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ จะหนักไปทางแพ้นะครับสำหรับ ทางฝั่ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เกรดบอลก็ยังเป็นรองปีนี้พวกเขาฟอร์มย่ำแย่มากครับ โดยเฉพาะเกมเยือนครับ เกมเยือนนี้จะหนักไปทางแพ้นะครับ เสียประตูง่ายนะครับทรงบอลเกรดบอล ก็ยังเป็นรองทางฝั่งเชลซีเยอะครับ ต่างจากเชลซีนะครับ ปีนี้ก็เสริมกำลัง เสริมแนวรุก แล้วก็แนวรุกค่อนข้างดีนะครับสำหรับเชลซีนะครับ ดูแล้วน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-0 นะครับ เป็นเชลซีนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 3-0 คนนี้ฟันธงเชียร์เชลซีนะครับ ไปต่อที่คู่ที่2นะครับก็เป็นฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็เป็นไลป์ซิกนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไฟบวกนะครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มครับ คู่นี้ผลงาน5นัดหลังสุดที่พบกันครับไลป์ซิกก็มีชนะ1ไฟบวกชนะ3ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอไป1ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของไลป์ซิกนะครับก็มีชนะ3แพ้2ครับนัดล่าสุดนี้ก็เอาชนะปารีสไป2-1ครับผลงานโดยรวมทำได้ดีนะครับ ส่วนทางฝั่งผลงานของ ฟรายบวกครับก็มีเสมอ2แพ้3นัดล่าสุดนี้ก็แพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไป2-4ครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับจะหนักไปทางแพ้นะครับสำหรับไฟบวก ส่งบอลยังเป็นรองนะครับปีนี้พวกเขามีปัญหาทางด้านเกมรับนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนจะหนักไปทางแพ้นะครับ ต่างจากไลป์ซิกนะครับฟอร์มยังคงเส้นคงวาสม่ำเสมอนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยดูแล้ว น่าจะเอาชนะไฟบวกที่ฟอร์มไม่ดีเกมรับไม่ดีได้ไม่ยากครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-0 นะครับก็เป็นไลป์ซิกนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไฟบวกไป2-0คู่นี้ฟันธงเชียร์ไลป์ซิกนะครับ มาต่อที่คู่ที่3นะครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นคู่ระหว่างเสือเหลืองนะครับดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา ตี 3ครับ ผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็ดอร์ทมุนด์นี้ชนะ1ครั้ง บาเยิร์นชนะไป4ครั้งนะครับสถิติที่พบกันมาเป็นบาเยิร์นทำได้ดีกว่านะครับจะเก็บชัยชนะได้ตลอดครับ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดทางฝั่งเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับก็มีชนะ4แพ้1นะครับนัดล่าสุดเอาชนะคลับบรูซไป3-0ครับผลงานโดยรวมทำได้ดีนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับผลงาน5นัดหลังสุดก็ชนะรวดครับผลงานดีมากนะครับ คู่นี้เกรดบอลทรงบอลก็ยังเป็นทางฝั่ง บาเยิร์นนะครับยังดูแข็งแกร่งกว่าเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านนะครับปีนี้พวกเขาแต่ละนัดยิง2ลูกขึ้นไปนะครับสำหรับบาเยิร์นครับ ทรงบอลเกรดบอลยังเหนือกว่านะครับแล้วก็เกมรุกก็จัดจ้านกว่านะครับถึงแม้จะมาเยือนก็ตามครับดอร์ทมุนด์ฟอร์มก็ดีนะครับ เกมในบ้านก็ทำได้ดีนะครับแข็งแกร่งนะครับแต่ทีเด็ดทีขาดเกมรุกประสิทธิภาพยังเป็นทางฝั่งบาเยิร์นที่ยังดูเหนือกว่าแข็งแกร่งกว่าครับ แล้วก็ ปีนี้แนวรุกก็เสริมแนวรุก สภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ทั้งคู่นะครับสภาพทีมครับ ดูแล้วน่าจะเป็นบาเยิร์นครับน่าจะเฉือนได้นะครับ1ประตูนะครับ สกอร์ที่คาด ก็เป็นดอร์ทมุนด์ครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป1-3คู่นี้ฟันธงเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับ มาต่อที่คู่ที่4นะครับก็เป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นคู่ระหว่าง ปารีสนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนนะครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตี 3นะครับ ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับก็เป็นปารีสนะครับชนะไป2ครั้งนะครับแรนชนะ2ครั้งและก็เสมอไป1ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของทางฝั่งปารีสนะครับก็มีชนะ3แพ้2ครับนัดล่าสุดนี้เอาชนะไลซิก ขออภัยนะครับ นัดล่าสุดนี้แพ้กับไลซิกไป2-1นะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผลงานโดยรวมก็ทำได้ดีนะครับสำหรับ ทางฝั่งเจ้าบ้านปารีสครับถึงแม้นัดล่าสุดจะพลาดท่าให้กับไลซิกมานั่นก็เป็นรายการยูฟ่าครับ แต่ในรายการลีกบอลลีกแล้วปารีสมักจะเก็บชัยชนะได้หมดครับถ้าเล่นใน บอลภายในประเทศครับ ในบ้านนี้ก็ยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกนะครับสำหรับปารีส ก็จะผูกขาดไปแล้วนะครับสำหรับในลีกเอิง สำหรับปารีสนะครับ ทางฝั่งแรนนะครับผลงาน5นัดหลังสุดนี้ก็มีชนะ1เสมอ1แพ้3ครับนัดล่าสุดแพ้กับเชลซีในรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมา0-3ครับ ผลงานโดยรวมก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะหนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับ โดยเฉพาะเกมเยือนครับคู่นี้ ดูทรงบอลเกรดบอลและยังน่าเชียร์ที่ทางฝั่งปารีสนะครับ เพราะว่าแรนเกมรับยังไม่ค่อยดีนะครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-0 นะครับเป็นปารีสครับที่เปิดบ้านเอาชนะแรนไป3-0คู่นี้ฟันธงเชียร์ปารีสครับ มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับก็เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ เป็นคู่ระหว่างแอตมาดริดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาดิสครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับคิกออฟกันตี 3นะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้ผลงาน5นัดหลังสุดที่พบกันนะครับแอตมาดริดชนะ2ครั้งนะครับแล้วก็เสมอไป3ครั้งนะครับเป็นแอตมาดริดทำได้ดีกว่านะครับ ส่วน5นัดหลังสุดของแอตมาดริดครับก็มีชนะ3เสมอ1แพ้1ครับนัดล่าสุดนี้เสมอกับโลโคโมทีฟ1-1ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ผลงานโดยรวมถือว่าทำได้ดีนะครับยังเล่นได้อย่างสม่ำเสมอคงเส้นคงวานะครับ ส่วนทางฝั่งคาดิสนะครับผลงาน5นัดหลังสุดก็มีชนะ3เสมอ2นัดล่าสุดนี้เอาชนะเอยีบาไป2-0ครับผลงานดีเช่นกันครับ ก็ฟอร์มดีด้วยทั้งคู่นะครับส่งบอลเกตบอล ยังเป็นทางฝั่งแอตมาดริดครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วย แล้วส่งบอลยังดีกว่าเกตบอลก็ดีกว่านะครับ ส่วนคาดิสฟอร์มก็ดีนะครับแต่พวกเขาเกตบอลยังเป็นรองนะครับและก็เกมในบ้านก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้ฟอร์ม ช่วงต้นฤดูกาลจะทำได้ดี แต่เกมนี้ต้องมาเยือนแอตมาดริดที่มีผลงานในบ้านแข็งแกร่งนะครับดูแล้ว น่าจะเป็นแอตมาดริดครับน่าจะเอาชนะได้มากกว่าครับสกอร์ที่คาดก็ 2-0 ครับเป็นแอตมาดริดครับที่เปิดบ้านเอาชนะคาดิสไป2-0คู่นี้ฟันธงเชียร์แอตมาดริดครับ สรุป 5 ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นทางฝั่ง เชลซี ไลป์ซิก บาเยิร์นมิวนิก แอตมาดริด แล้วก็ปารีสครับ 5 ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ เป็น เชลซี ไลป์ซิก บาเยิร์นมิวนิก แอตมาดริด แล้วก็ปารีสครับ 5 ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ทีเด็ดที่มั่นใจมากที่สุดนะครับ เป็นทางฝั่ง ไลป์ซิกนะครับ ทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ทีเด็ดที่มั่นใจมากที่สุดเป็นไลป์ซิกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องๆท่านใดที่เขารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากได้ทีเด็ดก็แอดไลน์มานะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่สัปดาห์ละ100 บาทนะครับ จะได้รับทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดจะ3ครับ แล้วก็ทีเด็ดเจลีกนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนก็เข้าเต็มๆครับในกลุ่มไลน์ทีเด็ดบอลเต็งก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องโชคดีนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ